คุณบัวมั่นใจแค่ไหนคะว่าจะสามารถเอาผิดอดีตสามีได้นะคะ
ทนายของคุณปรเมศเป็นทนายที่ไม่เคยแพ้คดีใครมาก่อนเลยนะครับคุณบัว
คุณบัวรู้สึกยังไงคะเครียดไหมคะพูดหน่อยค่ะ
ว่าไงครับ
คุณบัวคะคุณบัวคุณบัวคะ
พอผมไปถึงที่เกิดเหตุก็ขอกำลังเสริม เพราะตรงนั้นมีแค่รถ แต่คุณบัวบงกฎกับลูกชายไม่อยู่แล้ว พอคุณปรเมศตามมา ก็รีบเอาเบอร์มือถือของคนคนหนึ่งมาให้ บอกให้ผมรีบเช็คเพื่อหาตำแหน่งครับ
จำเลยที่ห้าเอาเบอร์โทรศัพท์ของจำเลยที่หนึ่งให้กับตำรวจ เพื่อตามหาตำแหน่งที่อยู่ของภรรยาเก่าและลูกชายที่ถูกลักพาตัวไป ชัดเจนว่าทั้งคู่รู้จักกันเป็นอย่างดีมาก่อน
พอผมออกจากบ้านคุณบัวบงกฎ ผมเห็นรถสีดำจอดอยู่แถวหน้าบ้าน ผมก็ได้เอะใจโทรไปถามเพื่อนคุณบัวที่เขามักจะเฝ้าร้านในตอนเช้าทุกวัน แล้วผมก็ได้คำตอบว่ารถคันนั้นจอดตั้งแต่เช้าแล้ว ผมไม่สบายใจจึงย้อนรถกลับไปดู ถึงได้เห็นว่ารถคันนั้นไม่อยู่ ส่วนคุณบัวกับลูกก็ไม่ได้อยู่บ้าน ผมโทรหาก็ไม่ติด เลยรีบเช็ค location และขับรถตามไปครับ
ทำไมคุณถึงสงสัยรถคันนั้นคะ
ปกติผมจะเป็นคนสังเกตสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัวอยู่แล้วครับ ที่สำคัญสถานการณ์ตอนนั้น ผมต้องระวังเป็นพิเศษ เพราะคุณบัวกำลังมีปัญหา อาจจะถูกปองร้ายได้ตลอดเวลาครับ
ตอนที่คุณเห็นรถคันนั้นครั้งแรกคุณคิดอะไรอยู่ครับ คิดถึงคุณปรเมศเป็นคนแรกหรือเปล่า
ไม่เลยครับ ผมไม่ได้เจาะจงไปที่คุณปรเมศเป็นคนแรกครับ
ถ้าอย่างนั้นเป็นไปได้ไหมครับ ว่าผู้เสียหายอาจจะมีเรื่องกับคนอื่นด้วย จำเลยที่หนึ่งถึงจำเลยที่สี่ อาจจะมีความแค้นส่วนตัวกับผู้เสียหาย ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับจำเลยที่ห้าเลย
แต่ผมอยู่ในที่เกิดเหตุ ตอนที่คุณปรเมศให้เบอร์จำเลยที่หนึ่ง แล้วผมก็ได้ยินชัดเจนเต็มสองหูว่าคุณบัวบงกฎกับลูก อยู่กับเจ้าของเบอร์นั้นนะครับ
ถ้าอย่างนั้นเราก็จะสรุปได้แค่ จำเลยที่หนึ่งถึงจำเลยที่ห้ารู้จักกันจริง แต่อาจจะเป็นไปได้ว่า จำเลยที่ห้า บังเอิญทราบมาว่าจำเลยที่หนึ่งถึงจำเลยที่สี่พยายามจะฆ่าผู้เสียหาย เลยตามไปช่วยชีวิตเท่านั้น ไม่ได้เป็นคนจ้างวานฆ่า เพราะไม่อย่างนั้นแล้วจำเลยที่ห้าจะตามไปหยุดสิ่งที่ตัวเองสั่งทำไมถูกต้องไหมครับ
ปกติคุณใช้ทางลัดในซอยนั้นบ่อยแค่ไหนคะ
เป็นประจำค่ะ คนที่รู้จักฉัน จะรู้ว่า ฉันเข้าซอยนั้นตลอด แล้ววันนั้นพอฉันขับรถอยู่ แล้วเมธก็โทรมาบอกว่า ให้ฉันรีบหนีออกจากซอย เพราะมีคนรอดักทำร้ายฉันอยู่ เขารู้ว่า มีคนรอดักทำร้ายฉันกับลูก เพราะเขาเองนั่นแหละ ที่เป็นคนสั่งฆ่าฉันกับลูก